มาติดตามข่าวจากศูนย์ประชาสัมพันธ์สำนักงานพัฒนาภาคห้า
เสริมกลุ่มเลี้ยงโคเนื้อสู้วิกฤตโควิดสองพันสิบเก้า
หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาครับ เมื่อวันที่ยี่สิบแปดมีนาคม
หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ห้าห้าสำนักงานพัฒนาภาคห้า
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย
กองบัญชาการกองทัพไทยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา โดยนาวาเอกปฐมทัศน์ปรีชาฤทธิรงค์ หัวหน้าสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าสองหนึ่ง สำนักงานพัฒนาภาคห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา พร้อมกำลังพลของหน่วย ให้การต้อนรับ พลตรีคณทัศน์ทองวิชิต หัวหน้าชุดตรวจสำนักงานจเรทหารและคณะ ซึ่งเดินทางมาตรวจการปฏิบัติราชการ และมาตรการประหยัดพลังงานของหน่วย ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยสักการะรูปปั้นจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ รับฟังบรรยายสรุปผลการปฏิบัติงาน และมาตรการประหยัดพลังงาน จากนั้นได้เยี่ยมชมศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงภายในหน่วย พร้อมทั้งให้คำแนะนำเพื่อการปฏิบัติงานของหน่วยเป็นไปด้วยความเรียบร้อย และมีประสิทธิภาพ ณ สถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าสองหนึ่ง สำนักงานพัฒนาภาคห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ตำบลนาแซง อำเภอลมเก่า จังหวัดเพชรบูรณ์ ผมจ่าสิบเอกพัฒนพงษ์บัวงาม สถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าสองหนึ่ง สำนักงานพัฒนาภาคห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา รายงานครับ